ยินดีต้อนรับสู่ MX4D Presented by CP ที่ SF World Cinema Central World นะครับ โรงภาพยนตร์ที่เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีการฉายภาพยนตร์แบบ 4 มิติ พร้อมกับ 15 เอฟเฟกต์สุดเร้าใจ ที่จะช่วยเติมเต็มอรรถรสในการดูหนังทุกมิติของคุณครับ ก่อนจะไปสนุกกันในโรงภาพยนตร์นะครับ เคยไหมครับที่ระหว่างรอดูหนังเราเกิดหิวขึ้นมา วันนี้มีข่าวดีครับสำหรับทุกคนที่มาดูหนังกันที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema เพราะ SF Cinema และ CPF เขาจับมือกันมอบความสุขและความอร่อยที่หน้าโรงภาพยนตร์ครับ กับ Vending Machine Chef Care โดยเจ้าตู้นี้นะครับก็คือตู้อุ่นร้อนเมนูทันใจที่ได้รสชาติระดับเชฟมิชลินเลยทีเดียว โดยเจ้าตู้นี้นะครับเขาเสิร์ฟอาหารที่เรียกได้ว่าได้คุณภาพโปรตีนสูง ไม่มีผงชูรส แถมอร่อยด้วยรสชาติระดับโลกเลยทีเดียว ที่สำคัญครับ กดปุ๊บแค่ 40 วินาที คุณก็สามารถอิ่มอร่อยได้ก่อนรับชมภาพยนตร์แล้ว เมื่อพูดถึงแบรนด์ CP นะครับเชื่อว่าทุกคนต้องนึกถึง CP Bologna ที่ครองใจผู้คนทั่วทั้งประเทศ และวันนี้ครับ SF และ CP เขาขอส่งต่อความอร่อยด้วยป๊อปคอร์นรสใหม่ อย่างป๊อปคอร์นรสโบโลน่า โดยป๊อปคอร์นรสชาตินี้นะครับยังคงกลิ่นและรสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของ CP Bologna แบบครบรสครับผม เหมือนมาก เอาละครับ อิ่มท้องเรียบร้อย ป๊อปคอร์นก็พร้อมถึงเวลาไปสัมผัสประสบการณ์แบบ See Feel Believe กับ MX4D Presented by CP Let's go สิ่งแรกที่เราสังเกตได้ตั้งแต่เดินเข้าโรงนี้มานะครับก็คือหน้าตาของแผนผังที่นั่งที่แตกต่างออกไปจากโรงภาพยนตร์ทั่วไปครับเขาจะแบ่งเก้าอี้ออกเป็นทั้งหมด 4 ที่นั่งคล้ายกับตอนที่เราเดินเข้าสวนสนุกเลย โดยเจ้าเก้าอี้นี้ครับเขาเป็นการออกแบบที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยีรองรับการฉายภาพยนตร์แบบ 4 มิติ เก้าอี้นี่เขาเรียกว่า pneumatic ครับสามารถเคลื่อนไหวได้แบบ 360 องศา ตอบรับทุกฉากแอคชั่นที่คุณจะได้ดูกับภาพยนตร์ โดยข้อดีของเจ้าเก้าอี้ระบบ pneumatic นี้นะครับก็คือความ smooth ในการเคลื่อนไหวครับที่ทำให้การสั่นไหวของเก้าอี้เนี่ยไม่แรงจนทำให้เราเสียสมาธิหลุดออกจากภาพยนตร์นั่นเอง และที่สำคัญโรงนี้เนี่ยเขายังมีเอฟเฟกต์อีกเพียบที่จะมาเซอร์ไพรส์คนดูตลอดการรับชมครับ โอ้ย ประวัติศาสตร์ของโรงภาพยนตร์ MX4D นะครับเราต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี 2013 ครับเมื่อบริษัทสัญชาติอเมริกันอย่าง Mediamation เนี่ยเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีการฉายภาพยนตร์แบบ 4 มิติขึ้นมา เพื่อเปิดตัวพร้อมกับภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันอย่าง Hansel and Gretel Witch Hunter และจากนั้นเป็นต้นมาครับผม MX4D ก็กลายเป็นหนึ่งในมาตรฐานเคียงคู่กับการฉายภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์แทบทุกเรื่องครับ และอย่างที่เกริ่นกันไปนะครับว่าโรงนี้เขามาพร้อมกับ 15 เอฟเฟกต์ซึ่งบางเอฟเฟกต์เนี่ยแอบซ่อนอยู่ในเก้าอี้ที่ดีไซน์พิเศษขึ้นมา เพื่อรองรับการฉายภาพยนตร์แบบ 4 มิติ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าสมจริงและปลอดภัยครับผม มาดูกันครับว่าเอฟเฟกต์ทั้งหมด 15 ตัวมีอะไรบ้าง เริ่มกันเลย Rumbler เก้าอี้สั่นได้ตามแรงสั่นสะเทือนจากภาพยนตร์ Neck Tickler เพิ่มสัมผัสสุดตื่นเต้นกับระบบสะกิดคอ Back Poker สมจริงกับระบบสะกิดหลัง Seat Popper เก้าอี้ขยับได้เพิ่มประสบการณ์ร่วมกับตัวละคร Leg Tickler ตื่นเต้นเร้าใจกับระบบสะกิดขา Motion เก้าอี้เคลื่อนไหว 360 องศา สอดคล้องกับภาพยนตร์ Strobe ทรงพลังกับแสงฟ้าผ่า Wind เอฟเฟกต์ลม พายุกระหน่ำเสมือนจริง Rain ชุ่มฉ่ำแต่ไม่เปียกปอนกับเอฟเฟกต์สายฝน Fog เพิ่มความน่าค้นหาด้วยกลุ่มหมอกควัน Bubble ฟองสบู่เสริมบรรยากาศ Sense ประสบการณ์เหนือจริงกับกลิ่นที่หลากหลาย และ Snow หนาวเย็นไปกับหิมะโปรยปราย แต่เอฟเฟกต์ที่ทำให้ระบบนี้เร้าใจของจริงนะครับ ผมขอยกให้ Water Blast การพ่นละอองน้ำและ Air Blast ระบบพ่นลมใส่หน้า ซึ่งทำให้เราเนี่ยเสมือนอยู่ในฉากแอคชั่นจริง ๆ เลย โดยภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะครับจะมีการใช้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์ของผู้สร้างเขานั่นเอง ซึ่งนี่ทำให้ประสบการณ์การดูหนังที่ MX4D Presented by CP แต่ละครั้งเนี่ยผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เหมือนนั่งเครื่องเล่นใหม่ทุกครั้งที่ตีตั๋วเข้าโรงครับ ส่วนที่เหมือนเดิมทุกรอบไม่น้อยนะครับก็คือเทคโนโลยีการฉายที่ได้คุณภาพของ SF ตั้งแต่ระบบเสียง Dolby Digital Surround Sound 7.1 กระหึ่มรอบทิศทาง และที่ขาดไม่ได้ครับ เครื่องฉายที่คมชัดทุกอณู Digital Cinema 4K มั่นใจได้เลยว่าทุกรอบของคุณสมจริงแน่นอน และนี่คือประสบการณ์ชมภาพยนตร์แบบ SeeFeelBelieve เติมเต็มอรรถรสความสุขทุกมิติ พร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema Central World และโรงภาพยนตร์ SFX Cinema Central พัทยาครับ